หมออีแดง สาวปากแดง ปากแดงหมออีแดงแดงแดง กลัวกล้องอ่ะ สั่นกลัวกล้อง เห็นบ่สั่นเลยนะ อุ้ย คุณครู
ร้องเพลงก่อน ร้องเพลงก่อน
ร้องเพลงยังอ่ะ
เข้าใจเธอแล้วเบอร์โหไป
เอาอะไรนะสาวมออีแดงไงอย่างเมื่อกี้
โอ๊ย จำไม่ได้ค่ะ จำท่อนไม่ได้
จำท่อนไม่ได้
จำท่อนไม่ได้ ครูขอเหอะ
เอาร้องก่อน
เข้าใจเธอแล้วเบอร์โห อีเร็ว
ฮะ
เข้าใจเธอแล้ว บอกครู
เออ กูจะไปแล้ว
เออ บอกกล้าบอกครูไป
โอ๊ย บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอ้าย อยากเป็นอะไรก็บอกให้ครูรับรู้ อยากเป็นคุณหมอ เป็นพยาบาล อยากเป็นครู อีกอย่างคือหนู
อยากเป็น
อยากเป็น ฮะ เฮ้ย บ่ได้ว่าแล้วกว่า อยากเป็นลิง เฮ้ย อยากเป็นคน เพราะว่าปัจจุบันน่ะเป็นลิงอยู่ อนาคตก็อยากเป็นคนคือเก่า ตอนนี้นะยังเป็นลิงอยู่ ไปบ้านกับแม่ก็เอิ้นหมา มาโรงเรียนครูก็เอิ้นนักเรียน โตขึ้นก็อยากเป็นคน ครูนะบ่ค่อยเอิ้นจักเทื่อว่าเป็นคนนะ น้อยใจเป็นนะ ว่า
ร้องเพลงอ่ะ
โอ้ เพลงนะ
เออ
มาร้องเลิกอาย
เออ ร้อง
เร็วๆๆ
เอา ครูจะกลับแล้วเนี่ย
มันอายย่าๆนะ
อะไรมอสาวมออีแดง